กันค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เยี่ยมชมกิจกรรมโครงการโคกหนองนา ข้าราชบริพาร หน่วยราชการในพระองค์ รุ่นที่หนึ่ง ระยะที่หนึ่ง ในพื้นที่ตำบลกุดตู่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ พลตรีกันสันจันทรเสนประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบพร้อมคณะได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้าการอบรมขยายผลโครงการโคกหนองนาข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์รุ่นที่หนึ่งระยะที่หนึ่งของสิบโททวัชชัยผาบสิมมานะคะซึ่งเป็นผู้ที่เคยผ่านการฝึกอบรม โดยมีนายกำธรวิเชษฐพงศ์ค่ะปลัดจังหวัดหนองบัวลำพูหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอโนนสังหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้การต้อนรับและร่วมรับฟังคำแนะนำในการดำเนินกิจกรรมค่ะโดยมุ่งหวังให้เป็นศูนย์เรียนรู้ประจำอำเภอซึ่งถ่ายทอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ในการนี้ค่ะพันเอกณัฐชัยปัญญาใสผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม นะคะจัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมมอบพันธุ์ปลานิล สองหมื่น ตัวค่ะเพื่อแจกจ่ายแก่ส่วนราชการโรงเรียนและก็ชุมชนต่างๆนะคะสำหรับปล่อยลงแหล่งน้ำสาธารณะสนับสนุนการเพิ่มแหล่งอาหารโปรตีนให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนนะคะเพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองทางอาหารลดรายจ่ายในครอบครัวนะคะแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่องโดยการปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะก็จะช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพเสริมสร้างสมดุลระบบนิเวศนะคะแล้วก็เปิดโอกาสในการสร้างอาชีพให้แก่ชุมชนทั้งในด้านการแปรรูปและก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากปลาสมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ต้องการให้เกิดการขยายผลโคกหนองนาข้าพระราชบริพารนะคะเพื่อประโยชน์ของคนในพื้นที่ชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ